ตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วบอกว่าเป็นลูกสาวอีกคนของคุณพ่อ ฉันก็ไม่เคยไว้ใจเขาอีกเลย
พี่ใหญ่หมายถึงสีน้ำ
เรียบร้อยไหม
เจ็บแต่จบ
จัดการเลยไหมคะพี่ใหญ่
อย่าพึ่งเลย เล่นเกมกับคนแบบนี้ บางทีก็ต้องปล่อยให้มันชนะบ้าง เราจะได้รู้ไงว่า ตึกที่มันอยากสร้าง หน้าตามันเป็นยังไง
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.